ที่พูดวันนี้
ค่ะ
จุดไคลแม็กซ์ ที่อยากให้คนจดจำฉันจดจำเรื่องของฉันคืออะไรที่พูดวันนี้
รายได้ สวยความสวยได้ความสวยไม่พอยังได้รับรายได้จากบริษัท
นั่นคือสิ่งที่ต้องการแต่สิ่งที่คุณ present ออกมาไม่ใช่ ผมว่าอันนี้สำคัญ หาให้เจอ คุณได้พูดไคลแม็กซ์ที่ควรจะเน้นออกมาแล้วแต่คุณไม่เน้นก็คือเรื่องของรางวัล คุณได้รางวัลเยอะไหม ก็ใช่ก็พูดไงแต่คุณไม่เน้นเลยอ่ะคุณพูดมันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากเลยฉันได้รางวัล คนอื่นมันไม่ได้ไงแต่ฉันได้ เน้นดิให้รายได้คนอื่นก็ได้ สวยคนอื่นก็สวย วัดกันไม่ได้แต่ฉันได้รางวัลเยอะแยะ ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างบ้าง รางวัลอะไรสักรางวัลหนึ่ง
The best
The Best Seller 3 เดือนติด
โอ้
คนฟัง
<laughs> อ้าปากรอ
คุณก็ทำได้สวัสดีค่ะใช่ เพราะฉะนั้นหาก่อนว่าเราจะขึ้นพูดเนี่ยใครอยากจะเอาอะไร ที่ปัญหาคือว่าเราไม่ได้คิดไปก่อนเราพูดของเราไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ได้เตรียม เพราะก่อนพูดทุกครั้งให้เตรียมนะครับต้องเตรียมการเตรียมสำคัญมากคำแรกที่เราจะพูดคือคำว่าอะไร ต้องเตรียมนะครับคำแรกที่เราจะพูดเมื่อเราจับไมค์คำแรกที่เราจะพูดต้องเตรียมนะครับ ไม่ใช่หัวหัวขึ้นไป ทองจังค่ะสวัสดีค่ะ อะไรที่เราจะพูด ถ้าจะท่องกลอนท่องให้ขึ้นใจอย่าให้ไปผิด นะครับแต่ก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องมีกลอนนะครับ ก็ไม่จำเป็นคำคมหรืออะไรก็ได้หรือการทักทายธรรมดาก็ได้ เมื่อคุณมีคำเปิดที่คุณมันจะพาคุณไหลไปได้แล้ว เรื่องราวเนี่ยให้มันอยู่ในหัว เสร็จแล้วอะไรที่คุณต้องการตอกย้ำต้องการเน้นต้องการขายในวันนี้ ประกาศให้ชัดเจนว่านี่แหละสิ่งที่มันเป็นตัวฉัน ทำแล้วได้มาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็น ภาคภูมิใจ มากๆคือปั้นได้รางวัล The Best Seller 3 เดือนซ้อนค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ต้องสวัสดีก็ได้นะหาใครมาให้ใครแบบมาแล้วเน้น เราไม่มีเลยเพราะฉะนั้นที่พูดไม่ได้บอกว่าไม่พูดพูดแต่เราไม่ได้ใส่ใจกับมัน เราไม่ได้มาเป็นจุดขายเลยเพราะคนก็ไม่มีพูดโดยไม่มีจุดขายไงก็พูดกันไปเรื่อยๆไงแล้วล่ะนั่นล่ะ โอเค ใครคนต่อไป
ชื่อ
ชี้คนเชียร์ชี้คนเชียร์
เขาบอกชี้คนชี้
อ่ะเดี๋ยวจะให้เขาไปยืน
อ้าว
อ่ะทุกคนยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้น ทุกคนยืนขึ้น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  พูดคำว่า yes นะทำนี้
Yes.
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 มันจะหลับอ่ะ นั่งซึมเอาแฟนซิดาเลือกใคร1 2 3แอมเชิญข้างหลัง
ไปนั่งอยู่กับใคร
ไม่ต้องยาวนะครับไม่ต้องยาว
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องแอมและดาว